อ่ะโอเคนะโอเคโอเคไหมทุกคนของง่ายโอเคอยู่นะมันอยู่ในกล้องมัน โอ้ มามายืนห่างกันเร็ว
แต่ชุดชมพูก็น่ารักดี
ๆใช่ใช่ใช่จริงๆไม่ต้องใส่
นอนเดี๋ยววะ ไม่ต้องใส่สองตัว
กี่โล
มันไม่เป็นสิถ้าปล่อยอ่ะ
กี่ลูกหาลูก เริ่มไปโอเค โอเคละโอเคอยู่นะ ได้อยู่เนาะ
แม่ reference มาจากคนนี้หรือเปล่า
ได้อยู่นะชนะเลิศบอกชนะเลิศ
reference น้องมาจาก
โอ้
มังกร
ไป เขียนล็อกไหม
อ่ะโอ้บอมี่เออเออ
ล็อกไหม เดี๋ยวฉันเขียนให้ฉันให้ไล่ให้ฉันให้ไล่ให้เฮ้ยแต่นี้ก็หนักนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคตรงนี้โอเค โอเค เนี่ยเห็นบอมีคนเชียร์สีส้มนะ
สีสุกไปใส่
อ่ะแล้วไฮแล้วไฮกูก่อนอ่ะ
อย่าอย่าอย่า
อ่ะ
อ๋อหนูเอาไปใส่เอง
ไปเก็บ ไปทายทายอยู่หนาเนี่ยเพื่อน
ให้ผมดีๆ
ไปทายทางนิ่งก่อนเร็วใส่เกิดหน้า
เจอเกิดวันไหน
สีส้มสวยเนาะทุกคนเนาะขอกับว่าสีส้มสวย
เกิดวันนั้นไหม
นี่แล้วก็เกิดสวยให้เห็น
อันไหน อันอันเป็นน้ำไม่สีส้มแหละ
เนาะสวยเนาะ
ใช่
สีสวยนะกางเกงขาวแล้วก็ไอ้นี่เนาะ
มันจะใส่ตัวไหนใส่เหรอ
ได้นะ
มันยังไงก็เรียกว่า อ๋อเหรอเออใส่ลอง
ไปไปไป
มันยังไงเดี๋ยวมา
ไป แต่ว่าไม่ต้องห่วงวันที่สามในกับงานของสุสานไทยหนาอีกแล้ว
ดี
แน่ ยี่เลี
ก่อน
สามตัวอะไรคนถือนะมี
เอาเอาดีๆเอา
เวอร์
แล้วผมไปได้ปะเนี่ย
ผมจะสวยใช่ไหม
พี่บอยเนี่ย
บริษัทคนจีบอกเลยคนจีได้หรอ
ใจลองไปไปทายพันนิ่ง
ผมจะใส่รองเท้ากูเลย
อ่าน้องใส่ใส่กับอีนี่ก็ได้คู่คู่ผ้าใบ
ไปไปไป
ไอ้แม็ก
ที่เพิ่นซื้อมาใหม่ไง
สีมั้ย
มันฟ้าขาว
ฟ้าขาวลายก็ไม่ต้องใส่ขาวล้วนว่ะ
บอก
ต้องใส่ไอ้ตัวนั้น ที่บอกว่าใส่ขาวล้วนดีกว่า ไม่งั้นใส่ของมันเด็กได้นะ
เพื่อคนร้อน
เขียนไปไหนหนาเด็ก
คนร้อน
เด้อมันหัวถุงของนี่มันไม่เคยใส่อยู่ โอ้ยอยากเห็นของทรงผมนะ เออที่สามเห็นทรงผมอีกแล้วเอาเกิน ลอง
สวัสดีนะพล เข้ามา
ชอบอันไหน
เรียกข้าวท่านขุน
คุณยัง
สุดอ้ายโอเคมากๆ
คุณว่า น่ามันแค่ค่ะมันทำให้ดูหวาน
ไปได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออมันทำให้ดูหวานโอเคแต่ไม่ต้องไอ้นี่หรอก
แต่แต่ไม่บหัดทาหัดแล้วมันจอย
อ่าได้
เอ้าผมเท่าผมอยู่เดี๋ยววะอยู่ในรถมันใช่เดี๋ยวแตกไหมรถโอ๊ย
อุ้ยพูดไม่ได้ ซื้อของวงตีได้
ขอโทษครับผม มันเป็นข้าวมันที่ผม
เห็นว่าคนแต่คนกับเสียสุดสีส้มได้เธอ
ไม่แต่สีส้มก็สวย
สวยเออ
กางเกงมันสวยอ่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวของของน้องหลาต้องหาเบอร์อีกเทื่อนึงแต่ว่าน้องหลากับมีสุดสีส้มอีกอันนึง ทุกคน
ไหนผู้ได้ผู้หนึ่งหลังนี้ได้ดี เนาะ
ผู้ใดล่ะ
ผู้ได้ผู้หนึ่งนี่หลังสามคน
เนี่ย
โคตรเกี่ยวเลย
อันนี้สุดน้องหลาอ่ะถือไว้
มาค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
สามเอ้าทำไมมันไม่ไปอ่ะ
ชมพูสวยๆ เห็นบ่ สวัสดีค่ะ ป้าสองร้อยห้าสิบสามคน สวัสดีสองร้อยห้าสิบสามคนนะคะ
ลองใส่รองเท้าดู
อืมอีหลาล่องคูนี่ ตัวน้ำมาคูนี่
แต่ว่ากูนี่ก็งามแต่ว่ามันสีแบบเป็นสมพิมพ์เนี่ย
แมน อ่ะ
เฮ้ยถ้าบริษัทกูนี่บนบอก มันคือเป็นแบบที่ทับกว่ากัน
มัน เบอร์อะไรอ่ะ
อันนี้สามอะไร
สามยังนี่
ไม่ใช่สามมันต้อง
อ่ะมันมีมันมีขูดบ้างหยุดสั้น
สามหกมึงใส่สามแปด
เอาแต่ <laughs> มันนั่งอยู่สั้นอีหลา
ปฏิโท
ผู้ใด
เออลองลองลองซื่อๆลองซื่อๆลอง
ผู้ใดหลักไปอ่ะลอง ลองทาย
กูจะว่าแบบกดขับเลย
ไม่มันนี่นี่
อ๋อมันขาด
ค่ะไอ้ข้างหน้ามันไม่เข้าต้องเปลี่ยน
เออ เดี๋ยวมึงไปหาใหม่ เดี๋ยวแป๊บนึง
เอา เออคือต่ำแห้งแท้
โอ้ยฮอน
ไม่ใช่พี่ว่าพี่เอาไปตัดงานจริงได้ยังค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาของค่ะ เฮ้ย
อย่าฟังไม่ได้ถ่ายกูจะพาไปเปลี่ยน
โอ้ไม่
ไปเปลี่ยนรองเท้า
เปลี่ยนเกิบโอเคเออฉันว่าอันนี้ดีกว่าเอามานี่
สวัสดีค่ะ
ไม่หรอกโอ้แต่ว่ากางเกงอันนี้มันดูแบบมันโอเคมันดูโอเคมากกว่านั้นอยู่
เออมันไม่ไม่ได้
แป๊บนึง
มันกางเกงอันเนี้ยโอเคลายก็สีผ้าสีผ้ายงเนี่ยไปเล่นสีผ้าแบบเงี้ยอ่ะ
โอ้ฮอน สวัสดีค่ะ
อันนี้ฉันงงกับกระโปรงเลย
สวยแหละ
ถ้าเบิ่งค่ะมีสี มีสีชมพู กับสีส้มได้เพิ่นลองสีชมพูก่อนค่ะ
แต่ว่าเบิ่งเห็นอย่างไรวะ
พี่ฉันงงกับกระโปรงว่ะ
เป็นตาผมอยู่เลย
ไม่กระโปรงมันคืออย่างวะ
อ๋อเปิดเป็นตาไปใส่วะ
เอาโบออกข้างนอก อายาต้องเอาโบออกข้างนอก
เอาออกข้างนอกแต่มันเป็นผ้ามุ้งไง
ใช่ไง
เปิดเอาเป็นตาไปใส่
ใช่ถูกแล้ว
มันเป็นผ้ามุ้งเหรอ
ใช่ ใช่มันเป็นผ้ามุ้ง
ไม่มุ้งไม่ได้อยู่ข้างในเหรอ
อ๋อ อันนี้แหละถูกแล้วอันนี้แหละถูกแล้วใช่ค่ะ
เนี่ยเราโอเคโอเค
มันก็จะเหมือนสีขาวของปิยฉัตรไง
อ่าโอเคอ่ะให้ทุกคนดูแล้วก็จะมี
เอา
นี่อย่างคะ
เอาเป็นตาไปใส่
เอา
ในของน้ำหรือเปล่า อะไรเออพ่อไอ ทุกคนแล้วก็มีชุดนี้ด้วย เออโอเคเดี๋ยวไปถ่ายรูปไปถ่ายเดียวก่อนนะคะ โอ้ยสุดแล้วนะ
เฮ้ยสุดนั่นพี่บอยแล้วเขาแล้วบ่
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยพี่ดีสิ
แมน
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกคนครับผม
เขาแล้วมันเป็นแบบ
แต่ว่าโอ้คนไปถอดอันนี้ออกก่อนเลยเดี๋ยวบอล
เออไป
แต่นี่ก็ไม่ได้ใส่อยู่หรอกเสียข้างใน
ถอดออกมาเลยค่ะโอ้ยจะเป็นวุ่นวายเป็นการ fitting ชุดที่วุ่นวายมากสวัสดีสองร้อยแปดสิบเอ็ดคนค่ะอ้ายหล่อแมนบอกค่ะ หล่อหล่อครับสาวไม่แต่สาวบนหัวไม่เลย ใส่แม่ไหนเพิ่นเบิ่งมาดู
เดี๋ยวค่ะแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปใส่
วีผม
ไปเก็บแช่ใส่
ฮะ
ไปเก็บแช่อยู่ใส่
อ๋อพอดีว่ามือนี้เปลี่ยนที่กันค่ะ
ตาหักข้ามตาหักข้ามเพิ่นว่าอุ่นอัวค่ะอุ่นอัว อุ่นอัวทุกคน
พี่บอยแล้วเราอุ่นอัว
ผู้ใดอุ่นอัวทุกคนแล้วก็จะมีสีส้มตัวนี้
พี่บอย
กับ เสื้อ โอ้ย ไม่ได้พอกันตัวเนาะคุณบ้านเนาะ
พี่บอยได้ค่ะเราบุญว่านุ่นเป็นคนเรียบร้อย
เออเรียบร้อย
พี่บอยนวดตัวนี้
ฮะ
เดี๋ยวนุ่งพี่บอยไม่ตัดอันนั้นมันระบอ
ตัดแล้ว
นุ่งถอดใส่เลย
ถามเลยกันโอ้ย
ตัวนี้มัน
โอ้นี่แขนมันรูดนี่ไงว่าแล้ว
หนูว่าแล้ว
ว่าเป็นหยัง เอาไปสองทานทุกคนแล้วก็ตัวนี้ น่ารักไหม น่ารักไหมถ้าตัวนั้นน้องว่าใส่แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ลองก่อน
มันอยู่มองนี่
สวยจ้า มัดผมนิดนึงแน่อีหล่าเด้เป็นว่าบอก
อุ้ย
บอจังไหนบอค่ะติขว้า ไปลองเลย
บอนุ่งเทียเป็นแบบงอ
นอนนอนนอน
เฮ้ยนี่เด้นี่เด้นี่เด้
เออ
เฮ้ยแต่คือครูใหญ่
โอ้ยไงเจ้าของโทษเด้อใส่ของกับสามสิบแปดเนาะ
สามสิบแปด เออแม่
โอ้ยนางงามๆเลยนะคะ ลองเกือบนางเทิงโต๊ะดีๆเอาไปตีให้น้อง ไอ้พิมพ์กับว่าไหวแล้วยางตากแดด
แล้วยางตากแดดมากค่ะตรง
ยางตากแดด
ไปที่หลังไปถ่ายรูป
เอาบอกเปลี่ยนเกิดสักวัน
พี่พี่มีอะไรต่อ
ไปบอลไง ฟุตบอลนี่ ฟุตบอลไงวันนี้มีถ่ายทอดสดฟุตบอล สวัสดีค่ะอีหล่าล่องสีส้มทานางนอหลาแมนจุดบอกว่าทานางเออ เอออย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดูเรียวเพียวกว่าอันนั้นเดินง่ายแต่อันนี้จะเพียวหน่อย ไปไปถ่ายเลย
พี่พี่ตื่นตรงนี้
อ๋อฟิลเตอร์ว่ามีทุกคนต้องใช้ฟิลเตอร์นะคะโอ้ยฟิลเตอร์ปากแดงปากแดงฟิลเตอร์ปากแดงเชียว
เราเอาแว่นตาไว้ใส่หลังหันนะ
โอ้ยหาแต่เป็นสาว อยากเห็นอีล่าใส่สีส้มเนาะ
รู้สึกกระยาดค่ะ งง
เอาบอปิดมันบอปิดนะเฮ็ดดีๆตีเด้เฮ็ดดีๆลูก
ให้ดีๆให้ดีๆ
สวัสดีสามร้อยคนค่ะ
สียางว่าตีบริการจับมือ
จับมือ
โอ้ยหัวน่ะโอ้ย
เอ้ยไม่มาต่อยค่ะไม่มาต่อยค่ะ
ดีเดียวมันแม่ไผ่ซื้อต้อย อยากเห็นน้องใส่สีส้มเห็นบอ เห็นบอ ไปไหวไปยืน พอไง
ไป
ต้องใส่แว่นบ่
สีถูก ก็ใส่ได้ว่าเป็นอย่างสิสิ
เอ้าเอ้ยลืมลืมลืมถามอันไปถามเจ้าแชทอันแรกไปถามคุณหมอนั่นได้บ่
ลองซื้อ
มอย
ไปเลยถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวบอก
ใช้คอนแทคเดี๋ยวบ่
มันนอน
เออไอ้กินใจ
ถ่ายรูปก่อนมาเร็ว
อ๋อ มันเครื่องตาอยู่บ่ล่ะ
ไม่รู้ไม่ไม่เมื่อวันตามันดีขึ้นแล้วแต่เพิ่นอนุญาตให้ใช้คอนแทคบ่หั่นนะ
อ่าโอเคเดี๋ยวถามให้ใช่โอเค
หนึ่ง
น้องสวย
บ่แม่นค่ะน้องปิยฉัตรค่ะบ่แม่นน้องสวย ว้าหวานจัง
ว่าวาหวานจัง
เด้อ
ไอ้ไอ้เขตดึงกางเกงดีๆนะครับ สีชมพูคู่ไม่เหมือนใครดี
คู่ไม่เหมือนใครดี
โอ้ยใครใครหรอ
ระวังข้างในอันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นสีสีเนื้อเนาะ
ไม่อันนี้ควรเป็นเสื้อยืดไหมไปหาเสื้อยืดสีนี้นะ บ่ไม่มันถึงข้างข้างในไหม
สีขาวที่บอกว่าสีขาวอยู่บ้าง
มันมีสีขาวอยู่ข้างบนน่ะ
ไม่แต่แต่ที่ที่ที่เขาตูมเขาตั้งใจให้ใส่สีนี้เพราะว่ามันเป็นสีพาสเทล มันก็จะเป็นเกาหลีง่ายมันก็จะไม่ขาวแบบ
เอาเสือ
สวยหล่อค่ะ
มา
เมืองทางนี้พิมพ์อยากมาทางนี้บอก มันมันเห็นไอ้ที่มันติดต่อ
หนึ่งสอง
อย่าฟัง เออเดียว กองไม่รู้ว่าเห็นจับแขนไอเทียนึงไงลูก
คู่สร้างคู่สมจ้าวะสัน
ข้างคุณ
โอ้ตลกเนาะ
เฮ้ยสีเขียวกันยังตลกอยู่
เออกอดคักแท้
กอดค่ะกอดค่ะแม่
โอ้ย
อ๋อกล้องไหนเห็นกล้องอะไร
เนาะ
บอกอันนี้กล้องภาพนิ่งอันนี้ไม่ต้อง
กันมาเนี่ย
เอ
สนใจนี่เป็นกล้องแบบภาพเคลื่อนไหวไม่เกี่ยว
อ เบิงเบิงเบิงแล้วกอดแขนอาย
หนึ่งสอง
ค่าขนาด
โอเคมาอุ้ย
เอ้ย
อ่อยอ่อยดู ไปเปลี่ยนสีทรง
ต่อยมึงดีตรง
บอได้โอ้โห
โอ้ยเนาะ
ฉันไม่ไปไหนจับได้
อ่ะมาค่ะ
อ่ะแล้วก็อีหลาอีหลาไปเปลี่ยนที่ของน้ำโอ้ยน้อง
โอ้
ลูกคอนั่นแหละ โอ้มันบ่เห็นเลยนี่มันเป็นผาเป็นไง
โอ้ยกระสะกล้องชุดนี้เขาหล่อสองคน
เฮ้ย
เขาหล่อสองคน
ไอ้จอ
เบิ่งเบิ่งกันได้
เอาไป
ได้ ได้เลยค่ะ โอ้ยบ้านย่ำเขาเขียนได้มึงหนักเองก็เรียกลูก
โอ้สิว
ไอเกดไปลอกสีส้ม
ร้อนมาก ขอโทษได้ป่ะล่ะ
ขอโทษได้ป่ะล่ะคะ
เขาจะได้บัลลคา
เออเบากันมวนมวน เบากันมวนมวนติ
ไอ้ห้องมันสไตล์ hardcore อยู่แล้ว
หัดคงหัดข้ออย่างอยากเห็นตอนไลฟ์ให้ เปลี่ยนสีส้มไม่ไหว แต่เก๋เอ้ยอิงส่งมันให้เก๋ปิ้นนี่
เฮ้ยเ
สีส้มก็ใส่คุณนี่แหละ
เออมันก็คนจะ ไม่หรอกเพราะว่าใส่ใส่ไล่ไปเลย
อันนี้เป็น อันนี้เป็นชุดของบอสนะ
ฮะ
อันนี้เป็นชุดของบอส ชุดของบอสเอนะ
แล้วใส่ไหนกันดิ
ใส่ได้
ไม่ดูตัวใหญ่อยู่นะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีสามร้อยยี่สิบหกคนค่ะสีส้มเนาะสีส้มแต่ต้องลองต้องลองค่ะต้องลองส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 ีเลย สีส้ม เป็นไงลองไป สีโอรสบอกคะอันนี้มีสีส้มกับสีโอรสค่ะอันนี้ของไอเป็นสีส้มเลย อะไรอย่าง เจ้าของก็ไม่ยืนหนาแอร์ที่ล่ะ
เอาไปอยู่
อ๋อ ห่อนปะนั่น ส้มเด่นมากโอรสด้วยค่ะเดี๋ยวลองจะลองนั่นดูสิไปลองที่ล่ะ
สวยอันนี้สวยสวยมาก เดี๋ยว
ถอดสูทชมพูออกก่อนสิแล้วก็ลองใส่เฉพาะสูทสีส้มก่อน
เอา บอบอ เฮ้ยโอ้มันก็ต้องใส่เสื้อตัวนี้อยู่แล้วไหม
เออเจ้าของก็ถอดตัวนั้นออกไงโอ้ ค่ะแป๊บนึงค่ะ
แบบเลิกเด้มันป่าต้องแบบเลิกเลย
อ่ะอุ้ยแต่สวยสวยอ่ะเปียฉันแบบนี้
ไม่ออกมาเลย มันมีเกาะอกอยู่
อุ้ยแต่สวยเปียฉันสวย แขนไม่ใหญ่ด้วย
มีคนจีแห่ครับ ฮะ
ไม่ใหญ่แขน
มาให้เบิ้ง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 
อ่า เปลี่ยนกำไรใจหน่อย
ฉันชอบ อีนี่ก็คือโจกต้าฉันแล้ว
แต่แต่ถ้าอันนี้เพราะว่าจะใส่กระดุมได้
เออ
แล้วมันจะไม่ดูผอม เนาะแต่อันเมื่อกี้มันรัดเลยอ่ะ
ก็ดีนะเธอก็ดีเลยล่ะ
เอออันนี้มันโอเคหมายถึงว่า สีชมพูแหมมันใส่กระดุมแล้วมันมันหัดแบบนี้เลยอ่ะ
กางเกงเลยกางเกงหรือว่ากางเกงขาวใส่กางเกงขาวนั้นไหม
ฮะ
กางเกงขาวที่มันเป็น
ของผมน่ะเหรอ
เออที่แกใส่อะ
ไม่ได้เอามาอยู่ห้องหรือว่าอยู่นี่ก็มี
เออ
ออกมาแห่เบิ่งไงเออบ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 อยายามุจอยา
สวยอันนี้เบิ่งได้ งานเขาใจคำว่างานบอยับออก เบิ่ง สวย จริง นั่นสวย โอ๊ย
เออจริง
สวยอ้ายจริงน้องสวยทุกคนสวยไหมยางเห็นมันงามๆยางยางเดินให้สวยๆเห็นไหมแขนไม่เห็นใหญ่เลย
ไง
เป็นไงเนี่ยเอาอันนี้ขึ้นอีกหน่อยหนึ่งเอวมันจะได้ดูสูงอาหารข้างดิ
คนนี้
นี่เห็นไหมน่ารักออก น่าทุกคนเนาะ ถ่ายถ่ายรูปเดียวไว้สักหน่อยหนึ่งถ่ายรูปเดียวไว้หนึ่ง น่าทุกคนสวยไหม สวยชุดนี้ชุดนี้เห็นไหมทุกคนบอกไอ้เขตไอ้เขตต้องมาเปลี่ยนข้างในสีขาว
แม่นบ่ขึ้นเลย
มันต่ำเอวมันต่ำว่ะ
เออไปเอวมันตามแต่จริงๆมันก็เป็นแบบนี้นะคะเพราะว่ามันต้องทิ้งเอวหน่อยนึงแต่ว่าเอาขึ้นนิดนึงเอาเข่าเอวนิดนึงสวยไอ้เขตเปลี่ยนสีขาวก่อน
ไม่เป็นทาง
นี่แหละเห็นไหมสวยๆอีหลังนี่ แล้วยืนแบบไขว้ขาสิคะยืนแบบไขว้ขาทีหนึ่งลูกไขว้ขาไขว้ขาแบบไขว้ไขว้ขาไปเอ้ยขาไปน่าเห็นไหมทุกคนสวยไหมสวยเห็นไหมทุกคนบอกสวยหมดเลยจริงมันเปลี่ยนลุคมันไม่ได้โป๊เลย
ควายขาแบบไหน ไม่ได้หนีมันเอวใหญ่
ใช่เอวมันจะใหญ่นิดนึง
ไอ้เบิร์ด
เห็นไหม ใช่ไม่ต้องเย็บเขาแต่ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้นี่ข้างในสวยเนาะทุกคนเนาะหันข้างอีกทีนึงเห็นไหม
บอก ลองมึง เอาออกไปก่อนขอใช้ในห้องน้ำเอาอย่าง
น่ารัก อืมนะ สวยนะพิมพ์เนาะ
ไหนดูสิ
บ่
ก็สวย
สวย
บ่ใส่
มันทำให้แบบมันมันดูเท่อะมันไม่ไม่ดูเด็กมันก็จะเปลี่ยนลุคไปอีกอันนึงอีหลาจะเห็นผมแบบเคือก็ได้เนาะสวยเนาะ
ใช่ สวยแล้ว
สวยสวยเลยสวยเลยสวยใช่ไหมคะ
ก็เปลี่ยนข้างในอีกนิด
เอานี้แหละชุดนี้เลยแจ่มเห็นไหม เดี๋ยวไปทายเดียว แล้วกับรองเท้าอันนี้เนาะหรือว่ามีรองเท้าสูงกว่านี้ไหม หรือมันต้องเป็นแบบสีขาวไหม เพราะอันนี้มันจะ
สีดำกับบ่คือ
ไม่เหมือนไม่เหมือนต้อง
โอ้เข็ดเข็ดจนโอเค
เออ
อุ้ยลืมไป
สวย
มึงก่อนนะ
งามงาม ชุดนี้เลยเอาเอวเข้าใช่ค่ะเนาะชุดนี้สวยเนาะทุกคนเนาะปรับเอวเข้าหน่อยสวยเลยเอาชุดนี้เลยเห็นไหมแม่ขนมวงก็บอก
ไม่ต้องใส่
ปรับเอวนี่หน่อยเข้าใช่ไหมแม่จอยสวยเนาะ แอดให้น้องใส่ชุดนี้ไปงานเนาะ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  ใส่อะไรเก๋กางเกงใส่ได้ปะคะ รวมปะ
มันหลวมอยู่ มันต้องขึ้นอีกประมาณเนี้ย
เอา เออได้แต่
มันต้องมันเย็บได้
โอเคนะ
โอ้ยเย็บบ่ได้เย็บเย็บมันต้องเย็บไป
เย็บได้สิ เดี๋ยวให้คุณเย็บ
มันต้องเป็นแต่มันข้างในต้องเป็นสีขาวหรือเปล่า
ข้างใน ข้างในสีขาวเนาะข้างในเป็นสีขาวดีกว่า
ใช่
แต่จริงๆถ้าข้างในส้มเลยก็ได้นะพิมถ้ามันเป็น
โอ้มันจะมี
overall มันเหมือนชุดของไอ้นี่ไงไม้ไงที่เป็น overall ส้มแล้วก็แบบเป็นเฉดขาวอะ ได้อยู่นะ
ผมก็รู้สึกว่าชุดบางอันมันนั่นด้วยวะ
นี่หนูเชียร์สีขาวมากกว่า
ไม่ชุดชุดใหญ่ไงใหญ่
เบิ่ง เบิ่งที่แรกคือว่ามันงามแต่พอมาใส่แล้วเบิ่งมันชุดบางอันโอเคกว่า
เนื้อมันเป็น ผ้ามันเป็นเนื้อผู้ใหญ่
อืม
มันไม่ใช่ผ้าไอ้นี่ มันเป็นเนื้อเหลื่อมแต่ฉันประมาณแค่นี้ไง
สวัสดีค่ะ
เสื้อขาว
ไปถ่ายหรือเปล่าคะ ถ่ายแล้ว ถ่าย ถ่าย นึกเอาที่ถามตัวนี้เลยป่ะคะ เอาตัวนี้มาก่อนเลยค่ะ คิดว่า
ไอ้เขตต้องไปเปลี่ยนกางเกงขาวตัวนี้ไหม
ฮะ
ต้องไปใส่ไหม ลองดู
นี่ยัง
มันเย็บเอวเขาว่าเห็นแสงว่ากางเกงเจ้าฮาลา
มันมี
อย่าอย่าฟ้าถอดออกอย่าฟ้าถอดออกเจ้าของไปลองมังกร
ไม่เห็นเท่
เอ๊ะอันนี้สูทขาวที่ของใครวะพี่
ก็ของพี่บอยเอามาให้
ของเขตไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคนชุดนี้สีส้มสวยเห็นไหมมันสวยจริง เห็นไหมคะทุกคน ทุกคนเป็นไง สาวขี่มึนอีหล่างามเห็นบ่ โอ้ยสุเปิดคือ มันสิเห่อขึ้นนะ
เพราะมีข้างในอีกอยู่บนในบนเขาได้แต่ สามสาม เอ็ม
เอ้ย
ปลานี่สูงๆแล้วมันก็สีแบบ เป็นแบบนี้
ใช่สีขาว
เขาบอกให้โอเค
เข้าไปไม่ได้
นะ
ให้น้องสื่อชมพูก่อน
ใช่ ใช่
แมน
นี่ยัง ฮะ ไอ้ไอ้สีส้มของนี้ว่ะ
ไม่น่าจะมีลายนะคะ
ใช่
ชอบสีขาว
หรอ
ถ้าเป็นสีขาวแล้วก็ สีขาว
ไม่ได้ไหมคะ
ฉันมันขาวสีขาว
ขาว โอ้ยยังไงเจอยังไง
ไม่นี่ไม่ไหว
ไม่รู้
เจอไหม บุ้งเอาไปใส่มีมีเยอะไหม อ่ะบอกเราต้องไปสี หนูสูงต่ำปีปอยปกติหนูสูงร้อยแปดสิบ หนูหนูมาเล่นก็ปีปอยหนูก็เลยแบบ
แล้วแล้ว สูงร้อยห้าสิบแปดตอนแรกสูงร้อยแปดสิบห้า อีหลาต้องบอกตอนแรกก็สูงร้อยแปดสิบห้าตอนนี้ก็เลยสูงมาเล่นกับพี่มิมพี่บีก็เลยเหลือเหลือร้อยห้าสิบแปด
แม่ เอาตะกี้หนูใส่สามสามจุดหาหนูมาเล่นกับบอกปีปีสี่เลยกินบอก
ฉันบอกฉันเป็นคนเก่งไงเธอซึมซับความ
เออ ฉันเป็นคนเก่ง
แม่
เก่งของฉันไป
แมน
แมนบริษัทเธอบริษัทสี่จุดศูนย์ศูนย์ดอกแมน
แม่หนูต้องมาเล่นดูดูละ
เธอต้องแบนพวกฉันแล้ว
แมน แมน
ให้มึงเอาคิวให้กู
เข้าใจว่ากันทุกคน
คือว่าบริยินเลยค่ะคือว่าบริยิน
ลองอีกชุดหนึ่งด้วยเพื่อนบ่า ชุดนี้สวยไปยืนตรงบันไดสิถ่ายรูปภาพนิ่ง
ฉันยังไม่หลับนอนแล้ว
ถ่ายตรงบันไดแม้ถ่ายตรงบันไดแบบว่าจับบันไดสินะ
อู้ยยังยงนี่เหรอ
โอ้ยบ่ตรงยกไงเออจริงๆสิคิดดีนะ
เลิกออกเลย
แอนมาข้างหน้าได้ไหมเวลายืนเขาต้องแอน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 เออมันประมาณแอนแบบนั้นแหมแอนแบบเอามาสักนิดนึงนิดเดียวเออทุกคนถ่ายภาพนิ่งให้กับศิลปินได้ไหมได้ค่ะปากแดงๆจะไว้ใจในกันทำไมวันนี้ปากเขาแดง
เออ
บอกฉันซีด้วยเหตุผลเลยค่ะ
หนูยังไม่ถ่ายอยู่นี่หัน
สูตรมันตัวใหญ่หมดเนาะ
มา
เออ
สูตรมันตัวมันใหญ่ไปมันแบบ
ไทยตรงไหนจ๊ะ
จริงๆมันมีสูตรของของก้อย
ไทยตรงนี้บอก ข้างนอก
มีสูตรสีส้ม ถ้าสมมติจะให้เปียฉันสีส้ม เนาะเอาสูตรที่มันที่มันเล็กมาหน่อย ที่ไว้ให้สูตรนั้นไทยแบบเปลี่ยนใจ เนาะเออมีตั้งหลายชุด เออโอเคป่ะไปถ่ายถ่ายรูป
เอาสูตรนี้เดี๋ยว
เออถ่ายถ่ายเป็นแบบไว้เฉยๆเชิญเชิญเรียนเชิญด้านบนด้านนอกค่ะ ฉันกำลัง ไปพ่อหันไป Get out โอ้ยโจอีกละทุกคนชุดนี้แจ่มมากไอ้ชุดนี้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวของไอเขตน่ะจะได้เปลี่ยนสูตรเพราะสูตรมันตัวใหญ่ไปหน่อย
จะกินก็ถูกเลย
นะคะ อังเกงกับของไอเขตกับถ้าจะให้น้องใส่สีส้มก็ต้องเอาเป็นโซนสีส้มทั้งหมดแต่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูก่อน แต่มันมีอยู่หรอกค่ะแต่ว่ามันนี้มันมีสีส้มเท่านั้นเอง
เอา
โทษนะปิยฉัตรใส่ชุดนี้ไปไม่ต้องดัดจริตก็ได้ลูก
โอ้ยพี่พิมพ์
ทีมจริตจักร้านมาเต็มมาก
ไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สด
ไหนโสด <laughs> พี่พิมพ์เราสายโหดเนี่ย
พิมพ์
ไทยกาเนาะไทยกาเนี่ย
ไป
ที่บริการกับเจ้าเราที่เล่
อยากมีเหลืองกับ ต้องมีเหลืองกับ
พี่พิมพ์เออ นี่สวย
พี่มาสวัสดีค่ะ
พี่เชษสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรนะจ๊ะ อ๋อกำลังจะไปฟุตบอลวันนี้กำลัง fitting ค่ะ fitting ไปรับรางวัล โอ้ยพี่เชษต้องเข้าแล้วเพราะตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะเนี่ย <laughs> จะไปหมดแล้วพี่เชษ
คือเลยอ่ะ
น้องเอง ฮะ
สุดดีเลย
อย่าง
สุนารีราชสีมา
ไปละ
สนูเนี่ย
ใจแล้วเหรอสองมือกลับลง
บอลลูกเป็นเมียฝรั่ง
จะเป็นเมียไผ่อ่ะ อ่าเป็นเมียไผ่ไอ้เขาเป็นเมียไผ่
เนาะ
ไอ้เขาเป็นเมียไผ่ไอ้เขาเป็นเมียฝรั่งน่ะไอ้เขาเป็นเมียไผ่
โอ้ยอยู่ไหนวะ อีทูพ่อน
อาชีนี่
เสียวเสียวเสียวเลย
หัว ผู้ใดเลิศ
พี่บอย
อ๋อเลิศฉันหมายถึงฉัน ต้องเอาเอวขึ้นอีกนิด หนึ่งเนาะ
อืมมันมันต่ำเกินไปมัน
ฮะ
อ่า
โอเคเลย
มันไม่ได้ตามดอกเป็นชุดของคนสูงเจ้าของก็เป็นคนสูงน้อย
โอ้มัน ตกนานแล้วนะตั้งแต่หลังไปทำหน้า
ว่าตะกี้นู้นสูงร้อยแปดสิบ
เป็นยังมาเนี่ย
มาตัวขึ้นแบบนี้
มึงไม่เล่นน้ำบอก
เลขศูนย์ห้าสิบแปด
มันไม่ได้ชัดไง
น้ำกัน
มันเป็นจุดเป็นจุดแล้วมันก็จะค่อยๆขึ้น
ไอ้ยัง
ฮะ ตรง
แม่อยู่ดอก ก็ไม่ได้เถียง
เออ
ออกไปอย่าไป
เออ
เฮ้ยแต่เอ้ยเขตใน
ยังไม่อีกยังไม่อีก
เขตในกล้องโอเคนะ
มันใหญ่
เขตลองเขตลองเอากระดูกออก
พูดยังไงเลยอ่ะ
เอาลองไง
อย่างไง
เนี่ย <laughs> ติดกระดูกไม่เอาเอากองแก้วหัวกางเกงขึ้นหน่อยนึง
กางเกงมันหลวมกว่าไส้
หลวมมันหลวมหลวมมึงเนี่ย
โอ๊ย
โอ้ยจะไปส่ง
อันนี้ก็จะไม่จ้องมอง ทุกคนไลฟ์สดอยู่ไอพี่อะที่หันกล้องไปทางไหน
โอ้ยกูละเงิดเลย
ซึ่งหันไปทางไอบีอะไอบีอยู่งี้
ก็มึงเนี่ยจะยังอันท่าท่าดูก็เลย
โอ้จะเป็นลมเมื่อกี้หัวใจจะวายทุกคน อ่าโอเคโอเคไอ้ไอ้เขตติดกระดุมละค่ะ ติดแหละติดแหละติดละไม่ห่วงเกณฑ์ไม่สวยคุณชิโร่สวัสดีค่ะคุณชิโร่
ยัง
นี่นะคะทีมงานอีกรายการหนึ่งเพิ่นสิไปไปไซเนาะค่ะ
ชิโร่ไปนอนแล้วเหรอไปไหนอ่ะ
ไปไหนคะ
ฮะ
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนก็ได้โตแล้ว
เออไม่
อ่ะแล้วแต่นะแล้วแต่นะพูดอย่างนี้แล้วแต่นะ
ไปลูกทุ่งไอดอลครับ
อ๋อไม่มีกองไม่มี
อ้าวเหรอว่าจะไปประกวด
รายการนี้เลิกถ่ายแล้ว
ว่าจะไปประกวด
อายุมันเกิน
ฮะ
อายุมันเกิน
แต่ส่วนสูงมันได้
โอ้ยส่วนสูง
ใครถามใครบอกใครบอกว่า
ฮะ ไม่รู้เห็นถ่ายเจอกล้องมาก็จะเข้า
ได้
เอาไป
จะเข้ากล้องเหรอ
นี่ออกออกไปไหนอะฮะออกไปไหน
อะไรนะคะ
ออกไปไหน
ไม่ถ่ายไว้เฉย
ถ่ายไว้เฉย
ไม่มีคนดูเลย
ไม่มีเลยเหรอ
ใช่
ทักทายหน่อยทักทาย
แน่อยากยุ่งนะเรื่องส่วนตัวอีกแล้ว
สวัสดี
เนี่ยเรื่องส่วนตัวเนี่ย
สวัสดีฮะ
ทักทายทักทายสิ
นี่ไปไหนกันนะเนี่ย Shopee
ไปไหนก็ได้ครับโตแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยเอาสิครับ
ยอด
เอาสิครับเอาสิครับ
ขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ
ไปไป ไปงั้นไปประจวบด้วยกันหมดนี่เลย
เอาละ
ประจวบไปประจวบเหรอ
ไปประจวบครับผมไปประจวบ
พี่เคยไปประจวบแหละ
ฮะไปทำอะไรฮะ
เล่าให้ฟังเฉยๆมีอะไร
ยัง
พี่เล่าให้ฟังเฉยๆชิโร่โอเคนะ คนนี้แหละค่ะที่ร้องเพลง Z Z Z E N S E Z Z
เอาจริง
เห็นนะเออจริง
ฮะ
ใช่
ครับเขาร้องนะครับผม
เหรอ
อ่า
แจกด้วยชิโร่
เอ๊ะ
เหี้ยกูลงเงินได้
อันนี้ขึ้นมา
เอามาค่ะ
เออแต่สีส้มสวยสีส้มสวยจริงนะเอาจริงพูดจริง
หนึ่งสอง
ทุกคนสีนี้ชุดนี้สวยเนาะ
อีกรูปนะคะ
อีหลาว่าต้องจับมาสั่นไหนบอกมือว่างไว้ยัง
มือธรรมดาเอาอย่าไปควาน <laughs> ควานดีดิ
เอาได้กว่า
ทำแอลไง
เออ
นี่
ทำเองก็ได้ค่ะ
ไม่ทำเอวก็ได้อาทำทำบุญสีข้ามอ่ะจับ
เอาสั่น
คล้องแขนคล้องบ้อให้เอวคล้องเอวให้คล้องแขนอ้ายให้คล้องแขนอ้ายอ้ายอ้ายเฮ็ดแขนให้น้องคล้องเอ้ยจอบได้สิจับมือห่วย
ไอ้อย่างที่มาตีก็ยังก่อน
เดี๋ยวอันคล้องแขนซ้อนจริตน้องคล้องแขนแอดพิมพ์หนึ่งที บอแมน มา
ของแขนเธอของ
คล้องแขนไหนมาลงมาแล้วอย่าให้เราให้
นี่ นี่ก็ได้ เอาเหรอเอาไม่ได้ใช่ไหมโอเคแล้วแค่
เท่าไหร่ เอาเอาเอาขาเอาขามาหน่อยนึงลูกหลาขามาหน่อยนึงเออ
ขาออกมาเออ
เออ
เออ
อ่ะ หนึ่ง
เออ
สอง
เอาขึ้นยิ้มแบบแขนแขนเราคือเก่ง <laughs> ไปเทนแขนเราก่อนแขนเราเก่ง
ก็ปล่อยปล่อยปกติแขนปล่อยปกติเลยไม่
ยิงไปมันจิบออก
คนที่
มันบอกมีไผ่เห็น
ใช่มันไม่เห็น
เอาเอากล้องปกติ
ดัง
เป็ดเป็ดมาแล้วนี่คือน้องเป็ดค่ะนี่คือน้องเป็ด
สวัสดีค่ะ
พี่เดชสวัสดีครับ
คนไหนที่ถามหาพี่เป็ด
น้องเป็ดนี่คือน้องเป็ดค่ะทุกคนอ่า
เอามาเร็ว
มาอีกทีนึง
โอ้ยช้อปปี้
เวลาถ่ายภาพคู่บน
หนึ่ง
backdrop
สอง
เวลาถ่ายภาพคู่บน backdrop อ่ะไอเขตได้แล้วไอเขตได้แล้วเหลือน้องลา
เดี๋ยว ขอกล้องปกติได้ไหม
เหลือน้องลา พิมพ์พิมพ์มาสอนน้องโพสก่อน
พูดทำไมลำบาก
ห่อนเบิดละ
ที่เรื่องการเองตัว
บ่ได้
ไหนเมื่อกี้เอาไปทางไหนแล้วน่ะ
เมื่อกี้คล้องแขนไปแล้ว คล้องแขน เธออยู่ในกล่องตลอดเวลาฉันบอกเลย
อย่าไปโจก
น้ำไป น้ำไปจง
ไม่ต้องคล้องก็ได้อยู่เฉยๆเอา
เออเปิดเอ้ยนี่เฮ้ยจริงๆเปิดเปิดเห็นคอแล้วสวยนะน้องลาสวยนะลูกเปิดเห็นคออ่ะ
เอาเอาซื้อ
อันโทเดอร์ผิดยังกันเหรอพวกเธอผิดยังกัน
เยี่ยม
อ่ะขอจับมือแล้วยืนห่างกันทีนึงค่ะจับมือแล้วยืนห่างกันทีนึง มันมันมันต้องเอามันต้องเอารองเท้าที่มันสูงกว่านี้หน่อยนึงเนาะ
อ่า เออเท้า
ต้องเอาสีส้มเอาสีเอาสีที่มันสนนะ
สูง
เสื้อซับใช่ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นเสื้อต้องเสื้อซับเป็นสีเนื้อไม่งั้นก็ต้องเป็นสีขาวไม่งั้นก็ต้องเป็นสีส้ม อายแล้วห่อนค่ะหรือเขาจะเปลี่ยนมาทายข้างใน
ทำไมเข้าฝั่งนี้ก็ได้ เฮ้ย
เออ
ปิยฉัตร
จังไหนก็
เอาแล้วมันก็เห็นบอก
ฮะ
นี่ไง
เออแบบจับจับอ้ายง่ายแบบจับอ้ายอ้ายยืนเฉยๆเลย
เออบอกชอบอะไรชายคนเดียวเหรอพี่
อืมไอ้ไอ้เฮ็ดด้วยยืนซื่อๆกันไหน
บอได้
ค่ะ
ได้ยินแต่เสียงเฮ้ยเฮ้ย อ่ะยืนยืนจับมือแล้วยืนห่างกันทีนึงค่ะ อ่ะโอเค จับมือแล้วยืนห่างกันทีนึงนะ อ่ะ อ่ะจับมือยืนห่างมองหน้า